สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาตรวจ หลัง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ออกกันหน่อยนึงนะครับ ว่ามีผล รับออกมาเป็นประการใดมั่งนะครับ ก็มีบางสูตรนะครับที่หลุดก็คือหลุดนะครับ แต่สูตรไหนที่ยังเดิน เราก็เอามา ให้ FC นะครับสวัสดี FC ท่านใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาชมกันด้วยนะครับ ทั้งสหรัฐอเมริกาซาอุดิอาระเบียเมียนมาด้วยนะครับ สูตรที่ 1 ที่ เพิ่งลงนะเป็นงวดแรก ก็คือ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้เรามาว่ากันที่ล่างก่อนนะครับ สูตร เลขเด่นนำชัยนะครับ <coughs> เป็นเลข ตามนี้นะครับ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามช่องเรามาก็เพิ่งเห็นครั้งแรก คลิปที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็คือ เน้นนะครับ สูตรนี้เอาไปนะครับเปรียบเทียบนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับตาม หัวข้อข้างบนนะครับ FC ท่านไหนที่ ไม่เข้าใจก็ดูช้าๆทวนกันได้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจถูกต้องนะครับ คำว่าสูตร มันมีหลายแบบนะครับ สูตรตัวนี้นะสำหรับ FC ท่านใหม่ๆก็ เอาไปเปรียบเทียบกับสูตรหลักร้อยตลอดกาลก็ไปดูคลิปย้อนหลังเอานะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ๆนะไปโหลดเอาได้นะครับ สูตรหลักร้อยตลอดกาลเป็นยังไงก็ ดูคลิปย้อนหลังทางช่องของเราได้นะครับก็ไปโหลดเก็บไว้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนตัวนี้เลยสูตรหลักร้อยตลอดกาลนะครับแต่ตัวนี้เป็นเลขกำลังวันนะครับเด่นนำชัยก็คือ ตัวสีส้มนะฮะซ้ายมือนะครับ ไอตัวสำเร็จนะสำเร็จแล้วก็คือตาราง สีน้ำเงินขวามือนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเลขที่นะครับ ออกบ่อยสุด ใน วันวันนั้นนะครับตัวนี้เป็นของวันจันทร์งวดที่ผ่านมา 16 นะครับเดือน 6 ปี 68 ตรง กับวันจันทร์นะครับก็วันจันทร์ตรงนี้นะครับเป็นเลขกำลังวันนะ ก็ขอ อธิบายให้ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ได้เข้าใจสักนิดนึงนะครับ เป็นยังไงนะครับก็คือเอาแถวสีส้มทางซ้ายมือนะครับ สีส้มทางซ้ายมือ ถ้า FC ได้เลขเด่นนะครับในงวด ของ งวดที่จะออกในงวดนั้นๆถ้าตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็เลข0สมมุติ FC ได้เลข0เด่นดังเป็นเลขฝันเลขชอบ เลขของอาจารย์เลขของทางช่องไหนที่เด่นที่ดังถ้าได้มานะครับ ก็จะได้เลขตัวไหนก็คือสีส้มทั้งหมดนี้เลยนะครับ FC แต่ละท่านก็จะมีเลขชอบเลขในใจเลขเด่นเลขดังต่างที่มากันนะครับ ตัวนี้ มันเป็นย้ำนะฮะมันเป็นเลขที่ออกบ่อยสุดนะครับออกบ่อยสุดในวันจันทร์นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เรามา อันดับแรกนะครับก็มาดูกันก่อนก็คือ ล่างก่อนนะครับ ถ้าสมมติ FC ท่านไหนนะครับได้มา เลขชอบเลขเด่นเลขดังเลขของอาจารย์ดังของช่องดังยังไงนะฮะ ถ้าชอบก็มาเปรียบเทียบเลยนะครับอย่างเอายกตัวอย่างงวดที่ผ่านมาก็คือเลข0นะครับได้เลข0อย่างนี้นะครับ ก็มาเปรียบเทียบตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ให้เน้นเป็นหลัก10เลยตัวสีส้มนี่นะครับในตารางนี้ให้เน้นเป็นหลัก10ไปเลยนะครับ0มีตัวไหนบ้างที่ออกบ่อยในวันจันทร์นะครับก็มี 0 1 0 2 0 3 0 5 0 6 0 7 0 9พวกนี้คือ เลขออกบ่อยที่สุดนะครับในวันจันทร์นะครับ ดังนั้นงวดที่ผ่านมา เขาก็เดินนะครับเขาเดินมาก็คือ06ล่าง นะครับ06ล่าง06ล่างมีในตรงนี้นะครับที่เขาออกบ่อย ทีนี้ สูตรนี้นะครับ ใช้ร่วมบนด้วยนะครับร่วมบนด้วย ทีนี้เราก็มาดูบนสำหรับบน เอาเลขที่ออกเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับFC ชอบนะเลข9นะครับ ชนเลขเด่นเลขดังเลขในใจเลขฝันนะครับ เลขในกระแส ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบได้นะครับก็เน้นเป็นหลักสิบเหมือนเดิมนะครับหัวข้อตรงนี้เป็นหลักสิบเหมือนเดิม ก็ เลขออกบ่อยสุดก็มี สำหรับวันจันทร์นะครับ90 91 92 94 95 97 98ถ้าเขาหมุน วนเวียนในงวดนั้นๆมาตรงกับวันจันทร์ เลขที่ออกบ่อยที่สุดถ้ามีเลขเด่น9นะครับ วันที่ผ่านมาข้างบนก็ออก392 92ก็มีอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้น เลขเด่นกำลังวันของวันจันทร์งวดวันที่16เดือน6ปี68เขา เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยถ้า FC ท่านไหนได้ 9 มาเปรียบเทียบนะครับ ก็ เอามาเป็นคร่าวๆนะครับดังนั้น FC ท่านไหนจะโหลดไว้จะแคปไว้ก็นะครับเตรียมแคปไว้นะครับถ้าสนใจนะครับ แคปไว้เลยนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่ ไม่ต้องคำนวณอะไรนะครับเป็นสูตรที่สำเร็จแล้วก็เอามา จากแถวสีส้มซ้ายมือ ก็เอามาเปรียบเทียบในตาราง สีน้ำเงินขวามือแค่นั้นเองนะครับ แต่ละหนึ่งเลขก็มีไม่เท่ากันนะครับ FC นะเพราะว่า มันเป็นเลขกำลังวันและออกบ่อย นะฮะ ยิ่งน้อยตัวเลขมันก็เป็นผลดีนะครับ ที่เขาจะออกซ้ำๆนะฮะเลขไหนมีน้อยชุดก็คือเขาจะออกซ้ำกันอยู่เลขพวกนี้นะครับที่ออกบ่อยที่สุดเลยนะครับ สำหรับเลขไหนที่ออกมีเยอะอย่าง เลข0เลข1เลข2เลข9อย่างนี้นะครับเยอะกว่าเพื่อน FC ก็ท่านใหม่ๆนะครับถ้าติดตามช่องเรานะครับถ้าชอบ สูตรแบบนี้ก็กดติดตามทางช่องเราไว้นะครับเพราะว่าถึงมีเยอะได้แต่อย่าลืมนะครับเพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งล่างและบนนะครับ ใช้ได้ทั้งล่างและบนเอาไปเปรียบเทียบ สำหรับ FC ท่านไหนที่ไม่ดูข้างต้นก็ย้อนไปดูข้างต้นได้นะครับว่า เราบรรยายไปอย่างไงนะฮะ FC ก็ย้อนไปฟังดูเอานะครับ ดังนั้น ถ้ามันเยอะ นะฮะเยอะก็ไม่เป็นอะไรถ้า FC ติดตามช่องเราไว้หรือว่า ได้เลขลดต้นทุน หรือดับนั่นเองนะครับที่จะไม่มา ทั้งล่างและบนในงวดนั้นๆก็เอามาตัดได้นะครับ เอามาตัดได้มันก็จะเหลือน้อยชุดนะครับถ้าสูตรไหนที่มันค่อนข้างแน่นอนนะครับ วันนั้น ดังนั้น เราก็จะเดินต่อนะครับ งวดที่1มกราคม กรกฎานะครับกรกฎาเดือน7นั่นเองนะครับมี เลขเด่นนำชัยจะไปตรงกับ วัน อังคารที่1คือวันอังคารนะครับ เลขเด่นนำชัยวันอังคารมีอะไร สำหรับเด่นวันอังคารนะครับ มีเลขอะไรนะครับ เลขเด่นนำชัยนะครับ วันอังคาร เลขที่เด่นนะครับ เลขที่เด่นวันอังคาร นะครับ สำหรับวันอังคารนะครับ FC ถ้า FC สนใจก็แคปไว้ก่อนได้นะครับแคปไว้ก่อนได้นะครับ เอาไปเปรียบเทียบนะครับลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ว่างก็ไปเปรียบเทียบย้อนหลังได้นะครับย้อนหลังได้นะครับสำหรับเลขตัวนี้นะFC ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับถ้าสนใจนะครับในสูตรนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ วันอังคาร อย่าลืมนะครับ FC นะ สูตรนี้เอาไปเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบดูนะครับได้ทั้งบนและล่างนะครับ ตัวเลขก็ถือว่าไม่เยอะเพราะเราใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ FC แล้วก็ FC ท่านใหม่ๆถ้าอยากจะรู้เลขตัวลดต้นทุนนะครับตัวดับนั่นเอง เราก็จะได้เอามาตัดได้เหลือน้อยชุดนะครับกดติดตามช่องเราไว้นะครับแล้วก็ไปดูสูตรที่เชื่อถือได้นะครับว่ามีตัวไหนในงวดนั้นๆจะไม่มาเราก็เอามาเปรียบเทียบได้นะครับ FC ท่านไหนที่จะแคปก็แคปไว้นะครับตอนนี้ลงให้ วิกที่ผ่านมานะฮะหรือว่าวันจันทร์เมื่อตะกี้นะครับอันนี้ของ เลขกำลังวันวันอังคารนะครับเอาไว้นะครับ เอาไว้ดูเปรียบเทียบได้นะครับ มี0เหมือนเดิมมี1เหมือนเดิมนะครับก็0ถึง9นั่นเองนั่นแหละฮะมี10ตัวนะครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ เลขออกบ่อยสุด นะครับ FC ว่างก็ลองไปเทียบดูนะครับย้อนหลังดูได้นะครับว่าเลขตัวไหนมันออกบ่อยสุดก็ลองดูนะครับ ออกบ่อยสุดนะครับในเลขกำลังวันนั้นๆในปีไหนออกตัวไหนมั่งก็ลองดูนะครับ ต่อไปนะครับ FC แคปไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งสูตรมานำเสนอวันนี้เป็นสูตรลดต้นทุนนะครับ ที่จะไม่มาล่าง ดับล่างนั่นเองนะครับที่ยังเดินอยู่และเชื่อถือได้นะครับก็เอาไว้ฝากให้ FC นะครับพิจารณานะครับวันนี้มาดูกันเลยนะครับของงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ สูตรลดต้นทุนนะครับวันนี้จะมานำเสนอ สูตร ไม่มาหน่วยล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับ มีเลขตัวไหนมั่งนะครับก็เอาผลสลากที่ออกงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ5 0 7 3 9 2 0 6 2 4 3 0 1 7 2 9 9นะครับ2 9 9 7 3 6 7 3 6นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตร ลดต้นทุนอีกหนึ่งสูตรเอาไว้ฝาก FC นะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนล่างนั่นเองนะครับ กำกับให้ FC บางท่านที่ยังงงๆอยู่ลดต้นทุนยังไงนะครับก็คือดับ ล่างนั่นเองนะครับ งวดวันที่1นะครับ เดือน7ปี68นะครับ งวดนี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะ FC นะ งวด34นะครับงวด34นะครับ อย่าลืมFC ก็ดูเป็นงวดเป็นสูตรไปนะครับ สูตรที่เรานำเสนอเป็นยังไง FC จะเอาไปเทียบเป็นสูตรหรือจะเอาหลายๆสูตรรวมกันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละ FC แต่ละท่านนะครับ บางท่านก็ดูเป็นสูตรไปเปรียบเทียบเอานะครับเพราะว่าบางสูตรเดินมาเยอะก็มีหลุดนะครับ เดินมีเยอะก็หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาของเราก็หลุดไป1สูตรนะครับ หลุดไป1สูตร ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้ งวดที่36นะครับเขามาหลุดงวดที่36คือไม่มา10ล่างนะครับงวดนี้หลุดสูตรนี้เราจะพักไว้ก่อนนะครับ ถ้างวดต่อไปเขายังเดินอยู่เดินกลับเข้ามาเดินต่อเราก็จะมาพิจารณากันนะครับทีนี้ก็แล้วแต่ FC นะฮะสูตรนี้ถ้า FC ท่านไหนแคปไปแล้วก็ลอง ติดตามดูนะครับว่าเขาจะกลับมาเดินไหมนะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละ FC นะครับ ว่า FC จะเอามาดูเปรียบเทียบเป็นแนวทางแบบไหนนะครับพอจะเป็นแนวทางได้ไหม ก็ลองดูก็เป็นสูตรนะครับ และอีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ประวัติก็ FC ท่านใหม่ๆก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลา FC ท่านเก่าๆในคลิปนี้นะครับก็เอามาให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับเขายังเดินอยู่สำหรับสูตรนี้นะครับ ทำตามนี้นะครับ ผลสรุปออกมานะครับก็ได้0และ2ไม่มาหน่วยล่างนะครับสูตรนี้คือไม่มาหน่วยล่างงวด16ที่ผ่านมาสูตรนี้ ยังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่ ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับ ทั้งหมด เหมือนเดิมนะครับ 98% อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน 2% นะครับ FC ท่านใหม่ๆก็ลองพิจารณาดูสำหรับสูตรนี้นะครับวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตร ลดต้นทุน นะครับหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ใช้ ตัวไหนมั่งนะครับ ใช้ตัวไหนมั่ง หลัก10บนนะครับ หลัก10บน3ครั้งนะครับหลัก10บนนะครับ3ครั้ง หลัก10หน้าครั้งที่1 1ครั้ง นะครับ หลัก10หน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ หลักหน่วย3ตัวหลังครั้งที่1นะครับ3ครั้งนะครับ3ครั้ง ทั้งหมดใช้อยู่4ตัวนะครับ4ตัว4ตัว นะครับ4ตัว ใน ผล สลาก งวดที่ผ่านมานะครับ ใช้4ตัวนี้นะครับและมีตัวคงที่นะครับทุกครั้งในการบวกอีก1ตัวก็คือ8นะครับ คงที่ตลอดเลยนะครับในการคำนวณทุกครั้งนะครับใช้ตัวนี้เป็นตัวคงที่ทุกครั้งเลยนะครับ บวก ทั้งหมดก็ จะได้นะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ก็มี นะครับตัวนี้ลดต้นทุนนะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวนี้หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง หน่วยล่าง93 27ก็ได้7นะครับเอาตัวท้ายนะครับตัวท้ายเป็นหลักหน่วยมานะครับมาบวก4ก็เป็น11ก็ได้1นั่นเอง1บวกอีก1เป็น2นะครับ93 27นะครับก็2บวก7ก็เป็น9นะครับ9บวก8ก็เป็น7นะครับ ดังนั้น นะครับ งวดนี้นะครับตัวนี้ ได้7นะครับ ได้7 7หลักหน่วยนะครับ7หลักหน่วย นะครับสูตรนี้เป็นหลักหน่วยนะครับก็คือ ไม่มานั่นเองนะครับก็คือ0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 8 7 9 7นะครับ ก็คือ ไม่มาหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผลลัพธ์ออกมานะครับได้7 7นะครับ ไม่มา หน่วย นะครับไม่มาหน่วยสูตรนี้เป็นล่างนะครับสูตรนี้เป็นล่างนะครับ FC นะ ผลลัพธ์ออกมาไม่มาหน่วย นะครับล่าง เราได้10คู่นะครับ10คู่สูตรนี้ถ้าเขายังเดินต่อ งวดที่34นะ FC นะ ดูประวัติให้ก่อนนะครับแล้วก็ จะพอไปเป็นแนวทางได้ไหม FC ก็ลองดูนะครับงวดนี้ถ้าเขายังเดินต่อก็เป็นงวดที่34นะครับ34สำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะ7ไม่มาหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ ขีดเส้นนะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมี สูตรอื่นมาแถมให้นะครับ FC นะทั้งหมดเป็นเลขลดต้นทุนที่จะไม่มาหน่วยล่างนะครับ ทั้งหมดก็มี ตามนี้เลยนะครับ FC นะ สูตรนี้นะครับ ได้10คู่ ตรงเลขเด่นเลขดังเลขในใจ FC ท่านไหน ก็พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอานะครับ ไม่มาหน่วยล่าง สำหรับสูตรนี้นะครับ คือ7ในงวดนี้นะครับในงวดนี้ ในงวดนี้ อีกหนึ่งสูตรนะครับอีกหนึ่งสูตรที่จะไม่มานะครับที่จะไม่มานะครับ หน่วย ล่างเหมือนกันนะครับ FC นะที่จะไม่มาหน่วยล่างนะครับก็แถมให้เลยนะครับเอาไว้เป็นเลขลดต้นทุน ให้ FC ได้พิจารณาเอานะครับว่า พอจะเป็นแนวทางได้ไหมนะครับพอจะเป็นแนวทางได้ไหม มี นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ FC ก็อยู่ในขีดเส้นแดงนะครับ สูตรนี้ เอามาให้ FC ไว้พิจารณานะครับไม่มาล่างนะครับเป็น3หลักหน่วยก็มี 3 0 3 1 3 2 3 3 3 4 3นะครับ4 3 5 3 6 3 7 3 8 3นะครับ อ๋อตัวนี้ขาดไปอีกหนึ่งตัวนะครับ FC นะก็คือ7 7นะครับ93นะครับ93สำหรับ เลขนะครับ3ไม่มาหลักหน่วยนะครับก็แถมไปอีก1สูตรนะครับอีก1สูตรถ้า FC ท่านไหนชอบก็ ดูเอานะครับถ้าชนเลขเด่นเลขดังเลขในใจนะครับแต่ละคู่นะครับ FC ก็พิจารณาเอานะครับ ทีนี้ในนี้ทุกสูตรยังเดินอยู่ที่จะเอาลงมาให้ FC ดูนะเป็นสูตรลดต้นทุนนะครับลองดูนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรหลัก เกินร้อยนะครับเกินร้อยถ้า FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู จะดูเอาไว้ ไปเปรียบเทียบนะครับ ก็ดูวิธีทำในย้อนหลังในคลิปของเราได้เลยนะครับก็จะไม่มาหลักหน่วยล่างก็คือเลข1นั่นเองนะครับ ก็คือ0 1นะครับ1 1 1 2 1 3 1 4ขออภัยครับ FC 2 1เป็นหลักหน่วยนะครับ2 1 3 1นะครับ3 1ตรงนี้เป็น3 1นะครับ4 1นะครับ5 1นะครับ6 1 7 1นะครับ8 1 9 1นะครับ9 1นะครับสำหรับสูตร เลข1ไม่มาหน่วยล่างนะครับเป็นสูตร ลดต้นทุนนะครับสูตรลดต้นทุน สูตรนี้เป็นสูตรเกินร้อยนะ FC นะสูตรเกินร้อยนะฮะสูตรที่ 1สำหรับ FC ท่านใหม่ๆที่ไม่อยากจะคำนวณนะครับถ้า FC ท่านไหนชอบคำนวณก็ไปดูวิธีทำและสูตรลงไว้ให้ย้อนหลังในทางช่องเราได้นะครับอีกหนึ่งสูตรก็สูตรเกินร้อยเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ที่จะไม่มาล่างเลยนะครับ สูตรนี้นะเป็นสูตรจะไม่มาล่างนะครับรวมกันหลาย ตัวนะครับก็เริ่มต้นที่08นะครับ08 19 20 31 42 53 64 75 86 9 7เห็นไหมครับ FC ดังนั้น FC ดูเอานะครับในนี้มีตัวซ้ำกันมันเป็นผลดีนะครับมันเป็นผลดีนะครับ มันเป็นผลดี ที่ จะไม่มาก็คือเห็นอยู่แล้ว1ตัว1คู่ก็คือ97นะครับ97นะครับ97อีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะครับ เอาจัดอีกหนึ่งสูตร อีกหนึ่ง ตัวนะครับก็คือ ก็เวลาก็ไม่ค่อนข้างเยอะแต่ก็เอาให้ FC อีกหนึ่งสูตรไปเลยนะครับ อีกหนึ่งสูตรไปเลยหลัก10นะครับ10ไม่มานะครับงวดนี้ก็มี1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะครับทั้งหมดนี้เป็นเลข ไม่มาล่างนะครับสูตรลดต้นทุนนะครับหรือดับนั่นเองนะครับ ข้างบนสีแดงขึ้นไปนะครับ FC ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้ายังไม่ดูตอนต้นก็ย้อนไปดูนะครับก็คือสูตรที่ให้ลงในสูตรนี้นะครับงวดที่34นะครับ ได้7ไม่มาหน่วยล่างนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นสูตร อีก1ตัวเอาลงมาให้เลยนะครับ3ไม่มาหน่วยล่างก็มีตามนี้เลยนะครับ สูตร เกินร้อยนะครับ1ไม่มาหลักหน่วยก็ตามนี้เลยนะครับ สูตรที่2สูตรเกินร้อยเหมือนกันนะครับ10คู่ ไม่มาล่างนะครับ สูตรสุดท้ายเป็น1หลัก10ไม่มาล่างนะครับก็เอาไอ้4ไปพิจารณาเป็นลดต้นทุนนะครับถ้าชนเลขเด่นเลขดังเลขในใจเลขที่ FC ชอบ ก็ ผ่านได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เก็บไว้ดูก่อนนะครับ หรือว่าถ้า FC ท่านไหนไม่ตรงในนี้เลยที่เป็นเลขในใจของเรานะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับ ว่าจะเป็นแนวทางได้ไหม ทุกสูตรที่ลงให้ยังเดินอยู่นะครับ อย่างสูตรนี้ FC ก็เอาไปคำนวณย้อนหลังดู 2 สูตรสูตรเกินร้อยนะครับ ที่จะไม่มาล่างทั้งหลักหน่วยแล้วก็ 10 คู่ไม่มาล่างก็เอาลงไว้ให้แล้ว FC ท่านใหม่ก็ ดูย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ขอ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้า FC ชอบกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ทุกสูตรดูกันเป็นสูตรๆไปนะ FC นะ จะใช้สูตรเดียวหรือหลายสูตรรวม ถ้าหลายๆ สูตรรวมกันนะฮะเผื่อเป็นยังไงก็แล้วแต่เทคนิคของ FC แต่ละท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ